ป้ายเตือนน่าตกใจ เด็กเล็กป่วยโรคมือเท้าปากระบาด จนต้องสั่งปิดโรงเรียน ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวแต่เอ๊ะ การปิดโรงเรียน ห้า วันจะเพียงพอจริงหรือ ใบหน้ากำลังครุ่นคิดมาเจาะลึกสถานการณ์ที่อบต.ท่ากระดานจังหวัดกาญจนบุรีกันค่ะ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เอง นายประสาท การอำนวยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีได้ลงนามในประกาศสำคัญเรื่องการปิดการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดอบต.ท่ากระดานเป็นเวลา ห้า วันเต็ม สาเหตุ การแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปากในกลุ่มเด็กนักเรียนของศูนย์นั่นเองค่ะ ทำไมต้องปิด สาเหตุหลักก็เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคไปยังเด็กนักเรียนคนอื่นๆ เข้าเพราะโรคมือเท้าปากเป็นโรคติดต่อที่แพร่กระจายได้ง่ายมาก โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเล็กที่ยังไม่รู้จักสุขอนามัยส่วนตัวดีพอการปิดศูนย์ชั่วคราวจะช่วยให้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้น ประกาศดังกล่าวระบุว่าสืบเนื่องจากโรงพยาบาลท่ากระดานตรวจพบนักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กป่วยเป็นโรคมือเท้าปากและเข้ารับการรักษา ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดอบต.ท่ากระดาน จึงตัดสินใจปิดศูนย์ ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมเป็นเวลา ห้า วัน ในช่วงเวลาที่ปิดทำการนี้ทางอบต.ท่ากระดาน จะดำเนินการทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning ทั้งห้องเรียน อุปกรณ์การเรียนการสอน และภาชนะต่างๆที่ใช้ภายในศูนย์เพื่อกำจัดเชื้อโรคให้หมดไปและสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและเด็กๆว่าเมื่อกลับมาเรียนอีกครั้งจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดและปลอดภัย กำหนดการเปิดเรียนตามปกติคือวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นผู้ปกครองที่มีบุตรหลานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ท่ากระดานควรติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด และดูแลสุขภาพของบุตรหลานอย่างเคร่งครัดในช่วงนี้ แต่ตรงนี้แหละที่น่าคิดใบหน้ากำลังครุ่นคิดการปิดศูนย์แค่ ห้า วันจะเพียงพอต่อการควบคุมโรคได้จริงหรือ เพราะเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคมือเท้าปากสามารถมีระยะฟักตัวได้นานถึง สามถึงหก วัน นั่นหมายความว่าอาจมีเด็กบางคนที่ได้รับเชื้อไปแล้ว แต่ยังไม่แสดงอาการและอาจกลายเป็นพาหะนำโรคไปสู่ผู้อื่นได้หลังจากเปิดเรียน บางคนอาจมองว่าการปิดศูนย์เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ควรเน้นไปที่การให้ความรู้เรื่องสุขอนามัยที่ถูกต้องแก่เด็กๆและผู้ปกครองมากกว่าเช่นการล้างมือบ่อยๆ การไม่ใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกัน และการสังเกตอาการผิดปกติของบุตรหลานอย่างสม่ำเสมอ คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ห้า วัน เป็นมาตรการที่เหมาะสมแล้ว หรือไม่ หรือควรมีมาตรการอื่นๆเพิ่มเติม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปากอย่างยั่งยืน ใบหน้ากำลังครุ่นคิดมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ ภาพเงาดำสีที่แสดงว่ากำลังพูดคุย